بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับการเรียนประจำค่ำคืนนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้มีหัวข้อว่าบาบุฟัฎลิลฟาติฮะติวะควาตีมซูเราะติลบะกะเราะห์วัลฮัซซิอะลากิรออะติลอายะตัยนิมินอาคิริลบะกะเราะห์นั่นก็คือเรื่องของความประเสริฐของซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับแล้วก็ในตอนท้ายของซูเราะห์บะกะเราะห์นะครับและท่านรอซูลยังได้ส่งเสริมให้เรานั้นอ่าน2อายะห์สุดท้ายนะครับจากซูเราะห์บะกะเราะห์ด้วยนะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านนบีมัสอูดินบัดรีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลอายะตานิมินอาคิริซูเราะติลบะกะเราะห์ท่านรอซูลบอกว่า2อายะห์สุดท้ายนะครับจากซูเราะห์บะกะเราะห์นั้นมันกอรออะฮุมาฟีไลละตินกะฟะตาฮุผู้ใดก็ตามที่ได้อ่าน2อายะห์นั้นในเวลากลางคืนนั่นเป็นการเพียงพอสำหรับเขาแล้วนะครับหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของซูเราะห์บะกะเราะห์นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความประเสริฐของ2อายะห์สุดท้ายของซูเราะห์บะกะเราะห์ซึ่ง2อายะห์สุดท้ายนั้น อายะห์อะไรพี่น้องนั่นก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอามานัรรอซูลนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยรู้จักกัน ในชื่อที่เราจะเรียกว่าอามานัรรอซูลใช่ไหมครับอัลเลาะห์บอกว่าอามานัรรอซูลุบิมาอุนซิลอิลัยฮิมิรร็อบบิฮิวัลมุอ์มินูน อัลเลาะห์บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นรอซูลใช่ไหมครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ศรัทธานะครับต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมายังท่านจากพระผู้เป็นเจ้าของท่าน แปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานสิ่งใดลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับพี่น้องอัลกุรอานใช่ไหมครับท่านรอซูลนั้นศรัทธาต่ออัลกุรอานซึ่งอัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาจากพระผู้เป็นเจ้าของท่านฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกอายะห์หนึ่งที่บอกให้พวกเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนทรงอยู่ที่สูงเหนือชั้นฟ้าทั้ง7ชั้นเหนือบัลลังก์ของพระองค์ เพราะในภาษาอาหรับคำว่าอุนซิลาอิลัยฮิแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าถูกประทานลงมาจาก ฉะนั้นคำว่าลงมาจากแปลว่า ลงมาจากที่สูง สู่ที่ต่ำ ใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือความหมายในด้านหลักภาษาซึ่งคำว่าลงมาเนี่ยหมายถึงจากที่สูงลงมายังที่ต่ำไม่ได้หมายถึงจากที่ต่ำลงไปยังที่สูงข้างบนไม่ใช่ เพราะจากที่ต่ำ ไปยังที่สูงเราจะเรียกว่าขึ้นไปสู่ที่สูงใช่ไหม แต่จากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำเนี่ยคืออะไรก็คือสิ่งที่ถูกประทานลงมานั้นมาจากเบื้องบนลงมาสู่ข้างล่างอุนซิละอิลัยฮิไปยังนะครับฉะนั้นอัลลอฮ์บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาอย่างท่านจากพระผู้เป็นเจ้าของท่านนะครับวัลมุมินูนนะครับและบรรดาผู้ศรัทธาก็ศรัทธาเช่นเดียวกันกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศรัทธาก็คือบรรดาผู้ศรัทธาก็ศรัทธาต่ออัลกุรอานนะครับกุลลุนอามานะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซูลิฮินะครับซึ่งทั้งหมดนั้นคือท่านรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธานั้นต่างที่จะศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดานบีนะครับลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมมิรรุซูลิโดยที่พวกเรานั้นก็คือบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่แบ่งแยกนะครับจะไม่แบ่งแยกผู้ใดในบรรดารอซูลที่อัลลอฮ์ตะอาลาส่งมาทั้งหมดจะไม่แบ่งแยกนะครับเราจะศรัทธาทั้งหมดว่าบรรดารอซูลเหล่านั้นอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงส่งลงมาในแต่ละประชาชาติและบรรดารอซูลเหล่านั้นได้นำบัญญัตินำคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเผยแผ่มาบอกมาประกาศให้แก่ประชาชาติของท่านเพราะเราศรัทธาต่อบรรดารอซูลเหล่านั้นเราเชื่อมั่นว่าบรรดารอซูลเหล่านั้นเป็นนบีเป็นรอซูลที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกาลูซะมิอ์นาวะอะฏออนาและพวกเขาเนี่ยก็คือบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยจะกล่าวว่าซะมิอ์นาพวกเราเนี่ยได้ยินแล้วและพวกเราก็เชื่อฟังแล้วเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์เชื่อฟังต่อรอซูลแล้วนะครับกุฟรอนะกะร็อบบะนาวะอิลัยกัลมะซีรโอ้อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขอพระองค์ได้โปรดอภัยในความผิดให้แก่พวกเราและพวกเรานั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในท้ายที่สุด อัลลอฮ์กล่าวต่อในอายะถัดมาบอกว่าลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอะฮาอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่บังคับให้ผู้ใดกระทำในสิ่งที่เขาไม่สามารถกระทำ นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้ผู้หนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตใดกระทำในสิ่งที่เขาไม่สามารถแสดงว่าเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาบัญญัติสิ่งใดก็ตามให้เราเนี่ยแสดงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถจะปฏิบัติได้ ใช่ไหมครับแต่ในกรณีในยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยศาสนาก็อนุโลม ใช่ไหมครับเช่นเราเจ็บขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยืนได้อัลลอฮ์ตะอาลาก็มิได้บังคับให้เราว่าจำเป็นจะต้องยืนหากว่าเจ้าไม่ยืนละหมาดจะละหมาดของเจ้าใช้ไม่ได้ไม่ใช่พี่น้องเพราะเราไม่สามารถที่จะยืนได้ด้วยความเจ็บป่วยของเราอัลลอฮ์ตะอาลาก็อนุโลมให้เราสามารถที่จะนั่งละหมาดได้ใช่ไหมครับและเวลาที่เราถือศีลอดก็เหมือนกันใช่ไหมครับเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราไม่สบายไม่มีกำลังไม่มีแรงที่จะถือศีลอดอัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่ได้บีบบังคับให้เรานั้นจะต้องจำเป็นจะต้องถือศีลอดเปล่าเลยพี่น้องอัลลอฮ์จึงบอกลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาใช่ไหมครับฉะนั้นให้เราถือศีลอดเมื่อไรเมื่อเราพ้นจากเดือนรอมฎอนไปแล้วนะครับเมื่อเราหายป่วยแล้วก็ให้ถือศีลอดใช้ในสิ่งที่เราเคยขาดเอาไว้อัลลอฮ์กล่าวต่อบอกว่าละฮามากะซะบัตวะอะลัยฮามักตะซะบัตฉะนั้นแต่ละชีวิตสิ่งใดที่เขาทำไว้เป็นสิ่งที่ดีงามเขาก็จะได้รับการตอบแทนสิ่งใดที่เขาฝ่าฝืนกระทำในสิ่งที่เป็นบาปอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะลงโทษในความผิดเหล่านั้น อัลลอฮ์บอกร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาเอาอัคตอนา บรรดาผู้ศรัทธาจะวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขอพระองค์ได้โปรดอย่าเอาผิดพวกเราในสิ่งที่พวกเราหลงลืมในสิ่งที่พวกเราผิดพลาดพลั้งพลาดไป ร็อบบะนาวะลาตะฮมินอะลัยนาอิสรันกะมาฮะมันตะฮูอะลัลลซีนะมินกับลินาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอย่าให้พวกเราได้แบกรับภาระหนักๆในสิ่งที่พระองค์เคยให้ประชาชาติก่อนหน้านี้แบกรับมาก่อนหน้านี้แล้ว ร็อบบะนาวะลาตุฮัมมินนามาลาตอกะตะลานาบิโอ้อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขอพระองค์อย่าได้โปรดขอพระองค์ได้โปรดอย่าให้พวกเราแบกรับหน้าที่ ความรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกินกว่าความสามารถของพวกเราด้วยเถิดวะอาฟูอันนาและขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่พวกเราในการงานที่พวกเรากระทำและในสิ่งที่พวกเรา ฝ่าฝืนในสิ่งที่พวกเราหลงลืมในสิ่งที่พวกเรา ผิดพลาดไปนะครับขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่พวกเราด้วยเถิดวักฟิรลานาและขออภัยในความผิดเหล่านั้นแก่พวกเรานะครับและลบล้างความผิดด้วยเถิดวะรฮัมนาและขอพระองค์ทรงเมตตาพวกเราด้วยเถิดอันตะเมาลานาฟันซุรนาอะลัลกอมินกาฟิรีนพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราพระองค์คือผู้ปกครองพวกเราเป็นผู้สร้างพวกเราเป็นผู้คุ้มครองเป็นผู้ดูแลพวกเราขอพระองค์ได้โปรดช่วยเหลือพวกเราให้มีชัยเหนือบรรดากลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธาด้วยเถิดฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่แหละคือ อามันรอซูลสองอายะสุดท้ายและนี่เป็นสองอายะสุดท้ายที่ท่านรอซูลชอบให้เราอ่านในเวลากลางคืนซึ่งคำว่าเวลากลางคืนเริ่มเมื่อไหร่พี่น้องเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดินจนกระทั่งถึงก่อนเวลาละหมาดซุบฮ์นั่นเองนะครับ ประการถัดมาสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้คืออะไรพี่น้อง สิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้ก็คือท่านรอซูลบอกว่าผู้ใดก็ตามที่อ่านอามันรอซูลก่อน ก็คือว่าในเวลากลางคืนนั้นนะครับในเวลากลางคืนนั้นท่านรอซูลบอกว่ากาฟาตาฮุนั่นเป็นการเพียงพอสำหรับเขาแล้วมีความหมายว่าอะไรพี่น้องเพียงพอสำหรับเขาแล้วโดยที่ไม่ต้องอ่านสิ่งอื่นอีกแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือความประเสริฐพี่น้องแต่ไม่ได้หมายความว่าพอท่านรอซูลพูดเช่นนี้แล้วไม่เอาอะไรแล้วไม่ใช่พี่น้องแต่นี่คือความประเสริฐนี่คือความยิ่งใหญ่และนี่คือความสำคัญของสองอายะนี้และยังมีความหมายอีกว่านั่นเป็นการเพียงพอสำหรับเขาแล้วที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องและคุ้มครอง ให้พ้นจากทุกๆความชั่วร้ายทุกๆสิ่งที่ไม่ดีและให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายนะครับและยังเป็นการเพียงพอสำหรับคนคนนั้นที่จะลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนบอกให้รู้ถึงความสำคัญบอกให้รู้ถึงความประเสริฐและผลบุญอันมากมายสำหรับคนที่อ่านและรักษาสองอายะสุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในเวลากลางคืนฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเราจะได้เมื่อไหร่พี่น้องเมื่อเรากล่าวด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยการที่เรานั้น เชื่อมั่นในสิ่งที่เรากล่าวเรากล่าวด้วยความจริงใจรู้ถึงความหมายและมั่นใจในสิ่งที่เรากล่าวออกไปนะครับเพราะสองอายะนี้เป็นสองอายะที่แสดงบอกให้รู้ถึงการอีมานที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบอกให้รู้ถึงความอ่อนแอของเราแสดงถึงความนอบน้อมที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับและยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้รายงานเอาไว้นะครับได้เล่าเอาไว้บอกว่าบัยนะมาจิบรีลุกออิดุนอินดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสบอกว่ามีวันหนึ่งในขณะที่จิบรีลอะลัยฮิสสลามมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแปลว่าอะไรแปลว่าวันนั้นจะต้องมาในรูปกายของมนุษย์นะครับท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสจึงรู้นะครับและรู้เมื่อไหร่รู้หลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นจึงทำให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นรู้ว่านี่คือญิบรีลจำแลงกายมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแต่ในบางหะดีษเนี่ยญิบรีลมาน่ะในสภาพที่บรรดาซอฮาบะห์ไม่รู้ว่านี่คือใครแต่มารู้หลังจากที่ญิบรีลไปแล้วและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แจ้งและบอกให้ท่านบรรดาซอฮาบะห์ทราบว่านั่นคือญิบรีลนะครับที่มาเมื่อสักครู่นี้แต่ในหะดีษบทนี้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่ามีวันหนึ่งในขณะที่ญิบรีลอะลัยฮิสสลามนั่งอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะมิอะนะกีฎอนมินฟาวกิฮิฟะรอฟะอะรอซะฮูจู่ๆท่านรอซูลได้ยินเสียงเหมือนประตูพี่น้อง เสียงเหมือนประตูเปิดเวลาที่เราเปิดประตูบ้านเนี่ยเสียงบานพับมันดังประตูมันตกใช่ไหมพี่น้องมันจะดังแอดเราจะรู้ว่านี่คือเสียงประตูพอท่านรอซูลได้ยินเหมือนเสียงประตูเปิดก็เลยเงยศีรษะขึ้นไปด้านบน ใช่ไหมครับพอท่านรอซูลเงยศีรษะขึ้นไปด้านบนญิบรีลอะลัยฮิสสลามกล่าวขึ้นบอกว่าฮาซาบาบุนมินัสสมาฟุติฮัลเยามะลัมยุฟตะฮกัตตุอิลลัลเยามนะครับจิบรีลบอกว่ามุฮัมมัดนี่คือเสียงของประตูเนี่ยคือประตูของชั้นฟ้าบานเนี้ยซึ่งถูกเปิดขึ้นในวันเนี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกเปิดมาก่อนเลยฟานะซะลามินฮุมาลากุนนะครับจู่ๆก็มีมาลาอิกะห์ท่านหนึ่งลงมาจากฟากฟ้าจากประตูบานนั้นแหละนะครับฟะกอละญิบรีลจึงกล่าวกับท่านรอซูลบอกว่าฮาดามะละกุนนะซะละอิลัลอัรดิลัมยันซิลกัตตุอิลลัลเยาม มาลาอิกะห์ท่านนี้ลงมายังพื้นแผ่นดินลงมายังพื้นโลกวันนี้เนี่ยลงมาในวันนี้เป็นครั้งแรกซึ่งไม่เคยลงมาก่อนหน้านี้เลยฟะซัลละมะแล้วก็ให้สลามแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็กล่าวกับท่านรอซูลบอกว่าอับชิรบินูรอยนิอูตีตะฮุมาลัมยุตะฮุมานบียุนกับลักมุฮัมมัดฉันขอแจ้งข่าวดีกับท่านด้วยกับรัศมีทั้งสอง นะ วันนี้ฉันมาเนี่ยมาพร้อมกับรัศมีทั้งสองมาแจ้งข่าวดีซึ่งท่านได้รับรัศมีทั้งสองเนี่ยซึ่งไม่เคยมีนบีท่านใดก่อนหน้าท่านได้รับมาก่อนและรัศมีทั้งสองที่มาลาอิกะฮ์ท่านนั้นกล่าวคือหมายถึงอะไรพี่น้องฟาติฮะตุลกิตาบวะคอวาตีมุซูเราะติลบะกอเราะห์นั่นก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับและตอนท้ายหรือสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์และมาลาอิกะฮ์ท่านนั้นก็กล่าวบอกว่าลันตักเราะอะบิฮารฟินมินฮุมาอิลลาอุอตีตะฮูนะครับท่านได้กล่าวบอกว่าไม่ว่าท่านจะอ่านพยัญชนะใดจาก สองรัศมีนั้น นอกเสียจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานหรือตอบรับในสิ่งที่ท่านได้อ่านเอาไว้ในสองอายะห์หรือในสองรัศมีนั้นเพราะอะไรพี่น้องเพราะทั้งสองรัศมีคือทั้งซูเราะห์ฟาติฮะห์เองก็ดีทั้งสองอายะห์สุดท้ายของบะกอเราะห์เองก็ดีล้วนแต่เป็นดุอา ใช่ไหมครับเป็นดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาสอนให้เราขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเวลาที่เราอ่านทั้งสองสิ่งนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับในสิ่งที่เราขอจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สอนเราเอาไว้ในอัลกุรอานฉะนั้นและท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและนี่ก็คือสิ่งที่ตอกย้ำให้พวกเรารู้ถึงความประเสริฐของซูเราะห์บะกอเราะห์ของสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์บะกอเราะห์และความประเสริฐของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นั่นเองฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับดุอาของพวกเราและขอพระองค์ทรงช่วยเหลือการงานของพวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์